ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ เหมือนเดิมนะครับศึกษาสะสมนะครับสมเด็จวัดระฆัง บางขุนพรหมแล้วก็วัดเกตชัยโยนะครับเนื้อหาที่ ถึงยุคนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่แบบว่า สายของท่านอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นสายอนุสรณ์ หรือแม้กระทั่งหลวงปู่นาคนะครับ ช่วงหลวงปู่นาคหลวงปู่หินนะครับร5ก็เหมือนกันนะครับสะสมได้ครับ สะสมได้ศึกษาได้นะครับเช่าหาได้เหมือนกัน นะครับถ้ารู้เนื้อ นะครับถ้ารู้เนื้อของท่าน แล้วไปเดินตามแผง หรือดูตามเพจนะครับเราอาจจะได้พระในราคา พระแท้นะครับในราคาหลักร้อย นะครับ แต่ถ้าเรายังดูเนื้อไม่ออกนะครับเราอาจจะ ได้สายโรงงานเนี่ยในราคาหลักพัน อย่างเช่น FC ลพบุรีท่านนี้นะครับ อันนี้ FC ลพบุรีนะที่ส่งพระมา คือส่งมาเยอะนะครับเดี๋ยวผม ยกให้ดูนิดนึง อันนี้ผมดูท่านแรกก่อนนะครับท่านแรกก่อน FC ลพบุรีนะครับ มีพระมา ค่อนข้างจะ เยอะแต่เป็นพระ เกจิ ตามวัดต่างๆนะครับ แต่มีพิมพ์สมเด็จ นะมีพิมพ์สมเด็จมาให้ผมพอพิจารณาแค่นี้ครับ ที่ผมจะดูนะ นอกนั้นก็คือเป็นพระที่ออกแบบไม่ค่อยนิยมนะครับผมไม่ค่อยได้รับไม่ค่อยได้เล่นนะครับอย่าง09เนี่ย09นะถ้าไม่เคยเห็นเนื้อแท้นะครับ ทุกคน เริ่มใหม่ๆอาจจะเช่าแบบนี้ ดูผิวเผิน เนื้อออกวรรณะเหลือง นะครับวรรณะออกเหลือง มีตานี่ตาแบบปาบเลยนะครับ ตาปาบเลย ถ้าผมเอามาเทียบกับ อกคุด ผมจะส่องเนื้อให้ดูครับอกคุดองค์ที่ผมสะสมนะครับ ถ้าเราดูแบบ ถ้ายังไม่เคยสัมผัสองค์จริงก็อาจจะ คิดว่าเนื้อแบบนี้ต้องเป็นเนื้อแท้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่า ถ้าไม่เคยเห็นเนื้อองค์จริง ก็อาจจะพิจารณายากนิดหนึ่ง อันนี้ดูง่ายนะถ้าเป็นผมนี่คือดูง่ายนะครับเพราะว่า ผ่านมาทุกรูปแบบ ของ09สายโรงงานนะครับ แบบนี้ ยังไม่ถึงกับ สวยแบบดูยากนะครับแบบนี้ดูง่ายนะครับตัวผมดูง่ายผมให้แบบ ก๊อปเกรด C ด้วยนะครับแบบนี้ผมให้ก๊อปเกรด C เลยนะครับ เห็นไหมครับความแตกต่างพอเลื่อนมาในความแตกต่างนี่ คนละ อารมณ์นะครับคนละอารมณ์ ของพระนะครับ องค์หนึ่งสายโรงงาน อีกองค์หนึ่งเป็นพระ ที่ดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ที่ดูง่าย สององค์นี้ เนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับสององค์นี้คือพระไม่ถูกใช้เหมือนกันนะครับ เป็นพระเก็บเหมือนกันสององค์นี้นะ องค์หนึ่งสายโรงงานทำออกมานะองค์นี้เป็นพระที่ผมรับเข้าสะสมนะครับ แบบนี้นะครับ องค์หนึ่งเนี่ยเป็นสายโรงงานเหมือนกันไม่ใช้เหมือนกันนะครับเก็บอยู่งั้นแหละนะครับ เห็นไหมแตกต่างอันนี้คือความแตกต่างของ เนื้อพระนะครับสายโรงงานกับพระแท้นะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูองค์อื่นนะครับ ผมมีพระมาร่วมประมูลนะครับเป็นคะแนน วัดระฆังนะครับหลวงปู่นาค มีมา2องค์นะครับมี2องค์แล้วก็องค์ที่3เนี่ยก็คือให้ไปด้วยครับอันนี้เป็นคะแนนวัดอิน นะครับ พระครูสัง นะต่อจากหลวงปู่ภูนะครับองค์นี้ มี3องค์นะครับ ราคาเริ่มนี่คือ199นะครับ อันนี้ปลายพ.ศ. 2400นะครับ อันนี้คะแนนวัดอินนะครับ เนื้อท่านจะออกแบบ โทนสีออกขาวๆนะครับ แต่เนื้อในก็คือเป็นสี ขาวนะสีขาวเนื้อนะครับเนื้อในขาวเนื้อนะครับ ด้านหน้านี่คือเป็นออกไข่สีเหลืองนิดๆนะครับ อันนี้คะแนนวัดอินนะครับ1องค์ที่จะไปด้วยนะครับ ไป3องค์นะครับองค์นี้คือไปพร้อมกรอบ ของ FC นะครับอันนี้ผมเป็นกรอบเดิมของ FC มานะครับ ส่วนอันนี้ผมใส่ตลับทองไมคอนให้นะครับ แล้วก็ องค์นี้ผมก็จะใส่ตลับทองไมคอนให้เหมือนกันนะครับก็คือเป็นทองไมคอน2องค์นะครับ แล้วก็เป็น เลท1องค์นะครับก็คือองค์นี้ครับของ FC นะครับ อันนี้ วัดอินนะครับอันนี้สมเด็จเผ่าคะแนน วัดระฆังนะครับ หลวงปู่นาค2495องค์นี้ไม่หักไม่ชำระไม่กระเทาะนะครับ ให้ผมส่องเนื้อให้ดูนิดนึงครับ องค์นี้นะครับ ไม่หักไม่กระเทาะนะครับ ผิววรรณะนี่จะออกสีเหลืองนะครับก็จะมี คราบ น้ำตาล อมเหลืองๆนะครับอันนี้คือ สภาพพระ ใช้มานะครับสภาพพระใช้มา ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับ ส่วนองค์ที่3นะครับ องค์นี้คือ ลงรักปิดทอง องค์นี้ลงรักปิดทองแบบ เดิมๆนะครับเนื้อท่านจะออกสีขาวนะครับเพราะว่าคราบไขเนี่ย ปกคลุมด้วยคราบลักมาตั้งแต่ แรกเริ่มเดิมทีนะครับทำให้เนื้อเนี่ยเราจะเห็นพระเนี่ยเป็นเนื้อสีใสๆนะครับ อันนี้ลงรักปิดทองมาตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้หลวงปู่นาคนะครับวัดระฆังนะครับลงรักปิดทองเป็นคะแนนนะครับ อันนี้ไม่ใช่คะแนนสมเด็จเผ่านะครับด้านหลังไม่มีตรานะครับ โอเคครับ อันนี้ผมแกะให้ดูด้านในนิดนึงครับ ผมแกะให้ดูองค์พระด้านในนิดนึงนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ พอเดี๋ยว ประมูลแบบที่ไม่ได้เห็นขอบข้างเลยก็ เผื่อ FC อยากชม ขอบข้างของพระนิดนึงครับทั้งสององค์นะครับ องค์นี้ก็วัดระฆังเหมือนกันนะครับ อันนี้ลงรักนะครับลงรัก เป็นพระ ช่วง 2495นะครับ องค์นี้ก็จะอันนี้ให้ดูด้านข้างนะครับเพราะว่าด้านหน้านี้ดูแล้วนะครับ นี่ผมให้ดูด้านข้างทั้งสององค์นะครับที่อยู่ในตลับนะครับว่า พระเนี่ยไม่ได้หักนะครับไม่ได้หักไม่ได้กระเทาะ นะครับ อันนี้วันณะสีเหลืองนะครับเพราะว่าไม่ได้ถูกลักคุมนะครับถ้าถูกลักคุมก็จะเป็นเนื้อสีใสๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูพระของ FC ต่อนะครับ เดี๋ยวขอไปดูของ FC ลพบุรีก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไล่ดูพระของ FC นะครับที่ ส่งมา ช่วงวัน เสาร์อาทิตย์นะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์เพิ่มเติมจาก FC ลพบุรีนะครับ อันนี้ขอดู FC ลพบุรีก่อนนะครับคือ องค์09นี่ผม ดูแล้วนะครับผมปล่อยผ่านนะครับแบบนี้ ไม่มีราคานะครับ องค์ที่มีราคา กับไม่แท้นะครับองค์แท้กับไม่มีราคานะครับองค์แท้กับไม่มีราคาหมายความว่าพระ สายเกจิทั่วไปนะครับเป็นพระ ที่แท้แต่ ยังไม่มีราคานะครับส่วนพระที่ อยากจะให้เป็นพระแท้ นะครับแต่กับ คนละเนื้อหากับที่ผมเล่นนะครับ อ๋อนี่แดดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแสง ต่อนะครับขอดูต่อนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปกล่องของ FC ท่านอื่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนองค์อื่นผมไม่ได้ดูให้นะครับเพราะว่า เป็นพระที่เป็นสายแบบเกจิต่างวัดนะครับผมก็ไม่ได้ดูให้แต่ว่า พระที่เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับที่แบบ ว่าเป็นพระยุคสมเด็จนะ ผมให้ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะแต่ว่า เนื้อหาของท่าน ก็ยังคนละแบบกับที่ผมสะสมอยู่นะครับ FC ท่านนี้ เหมือนเคยมาหาผมแล้วด้วยซ้ำนะครับเมื่อตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับ มาเยอะมากพระมาเยอะมากแต่ก็ไม่มีแบบที่ เล่นหานะครับไม่มีแบบที่เล่นหา นะครับ โอเคนะครับ ผมขอไปดูของท่านอื่นต่อนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว พระเนี่ยจะมีแต่สายเกจินะครับ จะเป็นสายเกจิเป็นพระบ้านทั่วไปมากกว่านะครับ อย่างวันนี้ก็เป็นพระดีนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ยุคสมเด็จนะครับก็จะเป็นหลวงปู่นาคแต่ว่าผิวหน้าท่านจะคล้ำนิดหนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้รับนะครับ โอเคนะครับ พระเหรียญพระอะไรที่เป็น เกจิผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ ดูแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่รับ ครับกล่องที่2นี่จะเป็นของ FC โคราชนะครับก็ จริงๆ FC บอกไม่ต้องลงช่องก็ได้นะครับแต่ว่าคือผมก็จะได้ไม่ต้องถ่ายรูปส่งให้นะครับว่าองค์ไหนที่ว่าเป็นพระแท้ ต่างวัด ที่ยังไม่ค่อยนิยมนะครับก็คือ ชุดด้านบนนะครับ เป็นพระแท้นะครับแต่ว่า จะออก วัดอื่นนะครับซึ่งเนื้อก็ยังไม่ใช่วัดระฆังแล้วก็บางขุนพรหมนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย คือเป็นสายโรงงานนะครับ อันนี้ผมสรุปให้ FC โคราชดูแป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ ชุดนี้ไม่มีองค์ที่ไปได้นะครับ ครับเปิดพระมานี่จะเป็นกล่องที่3นะครับเปิดพระมานี่ของ FC พิจิตรนะครับ คือเปิดพระแล้วเห็นพระแท้เนี่ย ใจเต้นตุ๊บๆนะครับจริงๆเพราะว่า พระ แต่ละองค์เนี่ยถ้ามาในแบบรูปลักษณะพระที่ถึงยุคแล้ว คือเราจะมองถึง เหมือนมองถึง แต่ก่อนเนี่ยว่าการทำพระลักษณะทรงพระเนี่ย เฮ้ยทำแบบ มีความคลาสสิกนะในตัวของช่างแกะเองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นปกโพ7นะครับ องค์นี้เป็นปกโพเดี๋ยวก่อนอื่นคือของ FC ท่านนี้FC พิจิตรเนี่ยส่งมาคือ องค์นี้ เป็นพระที่ออกต่างวัดนะครับอันนี้สะสมได้แต่ผมยังไปไม่ได้นะครับ องค์นี้เป็นพระแท้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างวัดนะครับ เนื้อหาในช่วงประมาณหลวงปู่นาคนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเป็น เหมือนกับออกวัดอื่นนะครับออกวัดอื่นที่ไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหม ไม่ใช่วัดอินนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้พระเนี่ย อายุ100 กว่าปีเนาะอันนี้บางขุนพรหมนะ องค์นี้ปกโพ7บางขุนพรหมทำไมถึงบอกว่าบางขุนพรหมนะครับ ดูลักษณะ กรอบกระจกนะครับ กรอบกระจกด้านข้างทั้ง4มุมเนี่ย นูนขึ้นมาด้านหน้านะครับนูนขึ้นมาด้านหน้านะครับ เนื้อท่านเนี่ยจะออกวันนะ คือวันนะเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนั้นด้านหน้าคือคราบไขคราบทรายนะครับองค์นี้ใช้มานะครับอายุพระเนี่ย100 กว่าปีเดี๋ยวผมพาไปดูครับ แกร่งแข็ง นะครับแกร่งแข็งเลยนะครับองค์นี้ อายุ100 กว่าปีนะครับไปดูเนื้อหาว่า ทำไม ถึงสะดุดตานะครับ โพเจ็ดบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ไม่ใช่นะครับองค์นี้ไม่ใช่ องค์นี้เป็นพิมพ์วัดระฆังที่ทำเนื้อออกมาหลอกนะครับ องค์นี้ไม่ใช่นะครับ องค์นี้ ด้านบนเป็นเจดีย์ด้านล่างเป็นสมเด็จแจวเรืออันนี้เนื้อไม่ลึกนะครับ อันนี้ผมยังไม่รับนะครับ องค์นี้ไม่ใช่นะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อมาหลอกเหมือนกัน นะครับ องค์นี้ไม่ใช่นะครับ หลวงปู่เผือกองค์นี้ยังไม่ใช่นะครับ นางพญายังไม่ได้รับนะครับองค์นี้ องค์นี้ น่าจะหลวงปู่นาคนะครับแต่ว่า องค์นี้สะสมได้แต่ตัวผมยังไม่รับนะครับ สององค์นี้ยังไม่ได้รับนะครับ สององค์นี้ยังไม่ได้รับ หลวงปู่เผือกเนื้อไม่ค่อยดีนะครับองค์นี้เนื้อไม่ค่อยดี นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่พระฝากกุด ไม่ใช่พระฝากกุกุนะครับองค์นี้ไม่ใช่นะครับ FC ถามมานะครับ ขอไปดูองค์นี้นะ องค์นี้องค์เดียวน่าจะ <laughs> พอนะครับของ FC พิจิตรนะครับ องค์นี้ ดูลักษณะ ทรงแขนของท่านก่อนนะครับ เอกลักษณ์เด่นเลย แขนข้างซ้าย ทิ้งมาแล้วก็มีแบบ เหมือนเป็นชายจีวรนะ เชื่อมต่อกับหัวเข่าของท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงเชื่อมต่อตรงหัวเข่านิดนึงนะครับ นี่นะครับเหมือนมีชายจีวรเชื่อมนะครับ แล้วลักษณะแขน ด้านขวา เห็นไหมครับ แขนด้านขวา เหมือนชี้หักศอก ชี้หักศอกไปด้านขวา แล้วก็ทิ้งตรงนะครับ ทิ้งตรงนะครับไม่ใช่แบบเป็นโค้งเหมือนพิมพ์ใหญ่ทั่วไปนะครับ อันนี้ปกโพนะครับแล้วก็โพนี่7นะครับ1 2 3 4 5 6 7ข้างนี้เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7นะครับ อันนี้ปกโพ7นะครับ องค์นี้ผมรับเข้านะ FC พิจิตรนะครับ ถ้าใครมีเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงถ้าใครมีแบบนี้ ให้ดูชัดๆครับให้ดูชัดๆเนื้อสมเด็จ อันนี้บางขุนพรหมนะครับ อันนี้พระใช้สภาพแบบ มีคราบทรายมีคราบเหงื่อนะครับ ปนกันอยู่ในองค์พระนี่แหละครับมีคราบไขสีน้ำตาล นะครับ แต่ว่ากรอบนี่เก่ายันกรอบ นะใช้มาแบบเก่ายันกรอบนะครับองค์นี้ จริงๆถ้าจะ ทำความสะอาดนะครับ แช่น้ำอุ่น ใช้แปรงปัด คราบ ทรายออกนะครับแช่น้ำอุ่นใช้แปรงปัดคราบทรายออก เดี๋ยวให้ดูทั่วองค์ครับให้ดูทั่วองค์ อันนี้บางขุนพรหมนะครับเนื้อวันนะเนี่ยจะออกสีเหลืองนะครับ จริงๆแล้วถ้าแรกๆเลย ผิวท่านน่าจะสีขาว ถ้าแรกๆเลยผิวท่านจะสีขาวนะครับแต่พอผ่านไป100 กว่าปี นะครับ คราบไขพระ เป็นออกสีเหลืองนะครับสีเหลือง อันนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะมีตรงกระเทาะอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงกระเทาะนิดนึงครับ ตรงกระเทาะของท่านเนี่ย เนื้อท่านจะเป็นสีเหลืองนะครับเนื้อท่านจะเป็นสีเหลือง นี่ครับ เนื้อท่านจะเป็นสีเหลือง เหลืองแบบ แก่ปูนเลยนะครับ ก็จะเห็นมวลสารที่เป็นสีออก สีส้มๆสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าองค์นี้นี่ เนื้อของท่านนี่จะแก่ปูนเลยนะครับคือผิวนี่จะขาว ขาวแบบว่า ขาวแบบแกร่งนะครับขาวแบบแกร่งแบบเนื้อแบบแข็งเลยนะครับ แต่จริงเนื้อใน ของท่านเนี่ยจะแอบแบบมีความนุ่ม นะครับมีความนุ่มแต่องค์ท่านเนี่ย ไม่ได้เบานะครับแน่นปักเลย โอเคนะครับ โอ้องค์นี้แช่น้ำอุ่นนะครับปัด ทรายออกนิดนึงครับสง่าเลยนะครับ ถ้าท่านยังอยู่กับผมนะผมก็จะ ทำความสะอาด นะครับผมก็จะทำความสะอาด สังเกตเห็น สังคติ เห็นนะครับ พาดอยู่ตรง หัวไหล่ท่านเนี่ยเป็นร่องเลยนะครับ เนี่ย เป็นร่องถึงข้างบนเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณ FC พิจิตรนะครับ ผมได้ปกโพ7บางขุนพรหมมา1องค์นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ นี่ให้ดูเก่า องค์นี้เก่ายันกรอบนะไม่รู้ไปได้ตรงที่ไหนมานะครับ โอเคโอเคครับ อันนี้ก็ดีนะอันนี้ดีนะครับอันนี้เนื้อของหลวงปู่นาค แต่ว่าน่าจะออกเป็นพระต่างวัดนะครับ โอเคครับผมรับองค์เดียวนะครับขอบคุณมากไปต่อของท่านอื่นนะครับ ครับกล่องต่อไปนี้เป็นของ FC ราชบุรีนะครับ FC ราชบุรีมาสมเด็จ องค์นี้ยังไม่ใช่แบบที่ เล่นหาสะสมนะครับ แบบนี้ยังไม่รับนะครับ เจ้าของพระ ถ้าไปเห็น ถ้าพระกลับไปแล้วไปลองไปเอาไปเป็นเนื้อองค์ครูได้นะครับ แบบนี้คือพระที่ทำขึ้นมานะครับ องค์นี้ก็ไม่ใช่เนื้อแท้นะครับ องค์นี้เป็นพระที่แบบว่า เนื้อมวลสารเนี่ยจะ จุดแดงเนี่ยเยอะมากจุดแดงจุดดำเยอะมากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อแท้ของสมเด็จนะครับ ดูดีๆนะครับอันนี้ทำขึ้นมาอันตรายมากครับ องค์นี้ปกโพนะครับ องค์นี้สะสมได้นะครับ องค์นี้สะสมได้ ไม่ใช่09นะครับไม่ใช่เนื้อ09นะครับ องค์นี้เป็นผ้าแท้นะครับ แต่ออกต่างวัดอันนี้ออกต่างวัดไม่ใช่วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหม นะครับ อันนี้ปกโพ7นะครับอันนี้สะสมได้นะครับองค์นี้ผ้าแท้นะ แต่ไม่ใช่09นะครับ ขอต่อของท่านอื่นนะครับ คลิปแรกวันนี้นะครับก็น่าจะต่อด้วยของ FC อ่างทองนะครับ คือ FC อ่างทองเนี่ยมีพระที่ สะสมได้เนี่ยคือเห็นแล้วนะครับว่าเป็น9ชั้นวัดระฆังนะครับอันนี้เนื้อวัดระฆังนะถ้าเป็น9ชั้นเนื้อวัดระฆังเนี่ยผมรับนะ ลองดูนะครับหลวงปู่นาคองค์นี้ เนื้อจัดจ้านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพาไปดู องค์ที่สะสมได้ของ FC อ่างทองนะ องค์นี้ก็สะสมได้นะครับแต่ว่า เนื้อยังไม่ถึงสมเด็จนะครับ มีแบบ องค์นี้ที่ผมเคยได้นะครับ ในโอ้นานมาแล้วเกือบ2ปีแล้วครับ หาแบบนั้นยังไม่ได้อีกเลยนะครับส่วนใหญ่มีแต่ว่าเป็นเนื้อยุคหลังนะครับ องค์นี้สะสมได้นะครับเป็นยุคหลังนะครับ องค์นี้ปู่นาคองค์นี้ก็สะสมได้นะครับองค์นี้สะสมได้ นะครับ แต่ยังไม่ได้รับนะครับ องค์นี้สะสมได้ นอกนั้น ปล่อยผ่านดีกว่านะครับนอกนั้นปล่อยผ่านดีกว่า มีหลวงปู่นาคเนี่ยที่ผมอันนี้ผมรับนะอันนี้ผมรับ9ชั้นเนื้อวัดระฆังหลวงปู่นาคเนี่ย คือถ้าไปเทียบกับ เนื้อต่างวัดนี่ดูไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมพาไปส่องนะครับ องค์นี้9ชั้นนะครับ องค์นี้มีกระเทาะนิดนึงนะครับตรงจุดนี้นะครับมีกระเทาะบิ่นด้านหลังแต่ว่า พอกระเทาะนี้ก็ยิ่งเห็นเนื้อในขององค์พระได้ชัดเจนนะครับ เนื้อวัดระฆังนะครับ หลวงปู่นาคนะครับ ช่วงปลายปี 2400นี่ชัดเจนนะครับอันนี้ให้ดูชัดๆนะครับ นะครับเนื้อมีความแบบสีขาว นะครับสีขาวแล้วก็มีความแบบเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนเป็นเม็ด แต่แน่นนะ เนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่นปักเลยนะครับนี่ผิวด้านนอกคือเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตเวลาดูสมเด็จนะครับผิวด้านนอกเราอาจจะเห็นแค่แบบ เรียบๆนะครับบางองค์เนี่ย มี รอยปริรอยอะไรนี่ก็จะดูง่ายนะครับแต่พอผิวเรียบๆเนี่ยเราจะมองว่า ด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเนื้อด้านในเนี่ยก็เนื้อด้านนอกเนี่ยเป็นเนื้องา นะครับเนื้องาผิว ผิววรรณะเนี่ยจะเป็นสีเหลือง แต่พอตรงกระเทาะเนี่ย เหมือนดูหนึกนุ่ม นะครับเห็นไหมเหมือนดูหนึกนุ่ม องค์นี้นะครับได้1องค์นะครับของวัดระฆังหลวงปู่นาค9ชั้น โอเคนะครับถ้ายังอยู่ก็ ไว้ ลงประมูลให้ FC นะครับได้สะสมนะครับ องค์นี้สภาพใช้นะครับก็คือมีกระเทาะ มุมด้านหลังด้านบน มุมขวากับด้านหลัง ด้านล่างนะครับ มุมซ้ายนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ FC อ่างทองนะครับ รับเข้า1องค์นะครับ นอกนั้นนี่ปล่อยผ่านอย่างเดียวนะครับนอกนั้นนี่ ไปไม่ได้ครับคือผมเห็นเนื้อแล้วไม่ใช่เนื้อที่แบบ ที่ได้เล่นหานะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะปล่อยผ่านนะครับคือ พระที่ทำเนื้อมาหลอกเนี่ยมีเยอะนะครับ บางท่านก็บอกว่าสมเด็จนะทำออกมาหลายเนื้อนะครับ สมเด็จทำออกมาหลายเนื้อ ก็ ไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่ผมก็อยากจะบอกเหมือนกันนะครับว่า สายโรงงานเนี่ย ทำออกมา ยิ่งหลากหลายเนื้อ นะครับหลากหลายเนื้อไปกว่าสมเด็จอีกนะครับ มีทุกเนื้อนะครับ ตามสายโรงงานให้ทันนะครับ แล้วท่านจะปลอดภัยนะครับตามสายโรงงานให้ทันแล้วท่านจะปลอดภัยนะครับ ถ้าตามพิมพ์นี่ โอ้ย อันตรายนะครับอย่างพิมพ์สวยๆนะ อย่างพิมพ์สวยๆลักษณะทรงแบบนี้นะครับ เนี่ยทรงพิมพ์สวยๆพิมพ์ใหญ่แบบนี้ แต่ว่าเนื้อเนี่ยมีมาแบบ 40-50 เนื้อนี่ โอ้กว่าจะไป ตั้งหลักได้นี่ เรียบร้อยไปเยอะนะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ ดูดีๆก่อนเช่าหานะครับ อันนี้ก็โอ้ ถ้าแบบบางคนก็บอกว่าเก่านะแบบนี้ แต่ตัวผมอะมองแป๊บเดียวครับไม่เก่า นะครับ นี่ทำให้หลงให้สับสนนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปต่อกันคลิป2นะครับวันนี้